สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาตีสามนอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาตีสามโอซาซูน่าจะพบกับราโยบายกาโน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต หก โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลาตีสองสี่สิบห้าเจนัวจะพบกับยูเวนตุส คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาตีสองครึ่งโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับแวร์เดอร์เบรเมน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต สาม โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลาตีสามโมนาโกจะพบกับโอลิมปิกลียง คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต สี่ โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลาตีสองไนเมเกนจะพบกับฟอร์ทูน่าซิทาร์ด โปรแกรมฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาอัลราเอสจะพบดามัก เอฟซี เวลาตีหนึ่งอัลฟาเตจะพบอัลชาบับ และอัลฮิลานจะพบกับอัลเวดานะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่สอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลีออนจะพบกับอุลบัตเลไดมอนด์ และเวลาตีหนึ่งอัลอาลีจะพบอัลอิติฮัดนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาพีทีประจวบ เอฟ ซี จะพบชลบุรี เอฟ ซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play ทาง ทู ไอ ดี และทาง สาม บี บี นะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาหนองบัวพิชยา เอฟ ซี จะพบลำปาง เอฟ ซี โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลาตีสองครึ่งเลอันโอเบโดจะพบเอลเช่ โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาตีสองครึ่งสเปเซียจะพบกับบาลี่ และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืนครึ่งพาเดอร์บอลจะพบลอสต็อก และชาเก้ศูนย์สี่จะพบไกลเทอร์เฟิงนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ